มาถึงแล้วครับคุณผู้ชมนี่คือ ช้างอีกเชือกหนึ่งนะครับที่มีความน่ารักนะครับชื่อชื่อน้องสุพจน์นะครับเนี่ยครับสุพจน์สายโยก นี่
ไม่กลัวเขาไม่ต้องกลัว
<laughs> มาถึงก็เห็นน้อง น่ารักสองคนนะครับคุณผู้ชม มาตามหาตอนแรกนึกว่าน้องสุพจน์นี่อยู่ที่บ้านตากลาง ที่แท้น้องสุพจน์อยู่ที่บ้าน บ้านสโหน <laughs> บ้านสโหนครับ สุพจน์สายโยกก็เป็นอีกเชือกหนึ่งผมก็ไม่กล้าเข้าใกล้เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเห็นว่าคุณแม่คุณแม่ไม่อยู่เนาะ คุณแม่ไปซื้อผลไม้นี่ครับ ก็ได้ถ่ายทอดถ่ายภาพน่ารักน่ารักของน้องสุพจน์นะครับ น้องสุพจน์สายโยกให้ทุกคนได้ชมกัน ก็ติดตามกันได้นะครับในช่อง น้องสุพจน์สายโยก วันนี้น้องสุพจน์ไปทำงานเหรอครับ ทำงานไปโชว์เหรอครับ อืมใครไปด้วยเวลาไปโชว์ พ่อควานเหรอครับอืม
สุพจน์ไปเพิ่งไปแสดงมา
อ๋อสุพจน์เพิ่งไปแสดงมาเหรอครับอืม
แสดงช้าง
สุพจน์ทำอะไรได้บ้างอ่ะ
เหมือนแล้วฮุ
ฮะฮูลาฮุป
ใช่
นี่เห็นน้องสุพจน์แล้วก็มาเห็น อันนี้น้องสาวสุพจน์หรือเปล่าครับ
ใช่
ฮะ ชื่อน้องอะไรเอ่ย
ที่น้องน้องเลย
ฮะ
น้องน้องเลย
น้องเอิงเอยนะครับเจอน้องเอิงเอยกับพี่อะไรครับ
อันครับ
พี่อั๋นกับน้องเอิงเอยครับ น้องสุพจน์ก็กี่ขวบแล้วครับรู้จักไหมรู้ไหม รู้ไหม ไม่รู้เหมือนกัน
แต่ไม่เยอะ
น้องสุพจน์ชอบกินอะไรอะครับ
ชอบกินแตงกวากับกล้วย
โอ้ยมาพูดตรงนี้ได้ไหมนี่
กับหญ้า
ชอบชอบกินแตงกวา กล้วย
ใช่
แล้วก็หญ้า
ใช่
อ๋อ
กับอัน กับมนัส
กับอะไรครับ
กับมนัส
กับหมักนัด หมักนัดก็คือสับปะรดนะครับคุณผู้ชม นี่
มันดื้อ
ฮะ
มันดื้อ
มันดื้อเหรอครับสุสุพจน์ดื้อไหม
ไม่ดื้อ
ไม่ดื้อเอิงเอยดื้อไหม
ไม่ดื้อ
ฮะ
ไม่ดื้อ
<laughs> นี่โยกโยกไปโยกไป
อัตวาต้า
นี่ครับคุณผู้ชมปกติ สุพจน์ก็จะไปโชว์ไปโชว์ที่ เอ่อคชศึกษานะครับไปโชว์ที่คชศึกษาทุกวัน อ้าวน้องเอิงเอยไปไหนอ่ะ
ไปเล่นกับพี่แล้ว
ไปเล่นแล้วไปเล่นแล้วเนี่ยครับ น้องเอิงเอยไปแล้ว ก็ฝากติดตามนะครับช่องน้องสุพจน์สายโยก นะครับในทุกแอปพลิเคชันไม่ว่าจะเป็น YouTube ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage นะครับนี่ครับ อืม สุพจน์นี่เป็นผู้ชายเหรอครับ นี่เป็นผู้ชาย ถามพี่อั๋นแล้วพี่อั๋น มีสองเชือกนะครับด้านหลังนี้ นอกจากมีสุพจน์แล้วก็มีชื่ออะไรนะครับ
พ่อพายโชคไพศาล
พ่อพลายโชคไพศาล เนี่ยพ่อพลายโชคไพศาลก็ เป็นอีก หลังหนึ่งนะครับ ถ่ายทอดให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับนี่คือ สุพจน์สายโยกมาถึงแล้วครับอยู่ที่เนี่ยอยู่ที่บ้านศาลาครับคุณผู้ชมโอ้อยู่ที่บ้านสโหนนะครับอยู่ที่บ้านสโหน เวลาสุพจน์ไปแสดงนั่งรถไปเหรอครับ เดิน
เดินไปครับ
โอ้ขึ้นคันไหนได้คันคันใหญ่นี่ขึ้นได้ไหม
ขึ้นได้ครับ
คันเล็กขึ้นได้ไหม
น่าจะไม่ได้
ไม่ได้เนาะโอ้ นี่ครับคุณผู้ชมก็มาถ่ายทอดให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับ เดี๋ยวถ้ามีเวลาเย็นๆอาจจะแวะมาถาม คุณแม่นะครับคุณแม่เจ้าของช้างใช่ไหมครับ เป็นคุณแม่ของน้องอั๋นเลยนะครับ
ใช่ครับ
อ๋อครับ ครับคุณผู้ชมโอเคขอบคุณทุกท่านนะครับที่ ให้เกียรติรับชมครับสวัสดีครับ